เอวาสตอรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินนำเสนอเมนู ขนมเทียนไพลิน ไม่ง้อใบตอง ขนมเทียนในเซตนี้นะคะก็จะเป็นไส้หวานค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืม กดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยนะคะเมื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดในการรับชมค่ะ เอาละค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลย มาเริ่มโดยการเตรียมแป้งกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ใช้สาคูเม็ดเล็ก หนึ่งร้อย กรัมค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้น้ำดอกอัญชันที่แช่ด้วยน้ำร้อนนะคะ ปริมาณก็สักประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กรัมค่ะ เราก็นำมาล้างทำความสะอาดเม็ดสาคูนะคะ แล้วก็แช่ไว้สักนิดนึงค่ะ จากนั้นก็กรองเอาแต่เม็ดสาคูนะคะ ต่อมาเราก็เติมน้ำตาลทรายนะคะ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ คนให้เข้ากับเม็ดสาคูนะคะ จากนั้นตามด้วยแป้งมันค่ะ แป้งมันเราจะใช้ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ แล้วเราก็นวดให้เข้ากันนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ทยอยเติมน้ำร้อนลงไปค่ะ น้ำร้อนปริมาณที่เราใช้ก็สักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิลิตรนะคะ ค่ะ ที่เราทยอยเติมน้ำร้อนลงไปนะคะ เพื่อที่ละ เพื่อที่เราจะสามารถกะประมาณได้ว่าแป้งเราพอดีหรือยัง ถ้าแป้งได้ที่ เราก็ละในการเติมน้ำร้อนนะคะ แต่ถ้าว่าแป้งยังแห้งอยู่ก็ให้เพิ่มน้ำร้อนลงไปค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรานวดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ปิดภาชนะให้มิดชิดนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็แบ่งแป้งนะคะ ออกเป็น ยี่สิบห้า กรัม จะได้ สิบสี่ ก้อนค่ะ นำไปขึ้นรูปขนมเทียนกันได้เลยค่ะ เมื่อแบ่งแป้งได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำแป้งมาแผ่ออกนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ได้เลยนะคะ ไส้นะคะ ก็จะเป็นไส้จากคลิปที่แล้วที่พี่ทำไว้นะคะ เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ด้านมุมขวานะคะ เข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ใช้พิมพ์กดค่ะ ตามคลิปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ขนมเทียนไพลินเราก็เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำไปเรียงลงซึ้งได้เลยค่ะ ก่อนที่จะเรียงลงซึ้งนะคะ เราก็ฉีกใบตองไปรองพื้นไว้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดซึ้งนะคะ ค่ะ เมื่อท่านผู้ชมดูมาถึงช่วงนี้แล้วนะคะ มีข้อสงสัยอะไรสอบถามกันมาได้เลยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ดูแล้วได้รับประโยชน์และชื่นชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืม กดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยค่ะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดในการรับชมจ้า โอเคค่ะ จากนั้นเราก็นำไปนึ่งกันเลยค่ะ เราจะนึ่งด้วยน้ำเดือดจัดไฟแรงนะคะ ยี่สิบ นาทีค่ะ โอเคค่ะ ครบ ยี่สิบ นาทีมาดูผลงานของเรากันค่ะ สวยงามน่ารับประทานมากเลยค่ะ สีสันสดใสจริงๆค่ะ เป็นสีจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ปิดเตายกลงจากซึ้งนะคะ แล้วก็พักขนมไว้ให้เย็นนะคะ เรียบร้อยค่ะ เมื่อขนมเย็นแล้วเราก็จัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ มาดูหน้าตาและรสชาติกันค่ะ จะเห็นว่าแป้งเหนียวนุ่มน่ารับทานมากเลยค่ะ ไส้ก็เน้นๆกันเลยนะคะ ชิมดูรสชาติ หอมหวานมันนะคะ แป้งเหนียวนุ่มค่ะ ไว้ข้ามคืนก็ยังนุ่มอยู่นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ